สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีธนู ประจำเดือนมิถุนายน พศสองห้าหกสี่กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ของชาวราศีธนูในเดือนมิถุนายน จะเป็นยังไงกันบ้างมารับฟังกันเลยค่ะ เดือนแห่งฟ้าเปิดแล้ว การงานการเงินความรัก มีความเจริญรุ่งเรือง ประสบผลสำเร็จ คู่พารวย มีครบทุกด้านนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ การงานเดือนนี้นะคะ ชาวธนู ฟ้ายังเปิดอยู่ค่ะ ทุกๆด้านอยู่ในทิศทางและผลสำเร็จอยู่ค่ะ มีความเจริญรุ่งเรืองในการงาน การเงินความรัก มีครบทุกๆด้านนะคะ ความสำเร็จต่างๆนานาที่ชาวธนูจะได้ในเดือนนี้นะคะ จะมาจากการทำงานของตัวเองและการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มค่ะ จะเป็นโชคเป็นลาภมาจากการเดินทาง การออกสู่สังคมค่ะ เป็นลักษณะการนำไปสู่โอกาสใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนก็จะตามไปด้วยคนแม่ตา คนสนอกสนใจค่ะ คนรักใคร่เอ็นดูจากคนรอบๆข้างนั่นแหละค่ะ รวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะ การเข้าสู่สังคมจะได้รับโอกาสดีๆจากคนเหล่านั้นล่ะค่ะเขาจะหยิบยื่นมาให้คุณนะคะ แม้แต่แฟน สามีภรรยาเพื่อน ญาติพี่น้องนะคะ คนเหล่านี้ล่ะค่ะ จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณเต็มที่เลยค่ะ จะเด่นมากในเรื่องของการค้าขาย การลงทุน การติดต่อเจรจาสื่อสาร ล้วนแต่จะได้รับผลสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ ก็จะได้รับผลสำเร็จอยู่นั่นแหละค่ะ ชาวธนูทัพเสริมคนที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณเยอะไปหมดค่ะไม่ต้องกลัวหรือกังวลใจอะไรไปเลยนะคะ ว่าจะโดดเดี่ยวเดียวดาย ถ้าติดขัดหรือมีปัญหาอะไรอุปสรรคอะไรนะคะ จะมีคนคอยช่วยเหลือหยิบยื่นโอกาสและคอยสนับสนุนเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เดือนนี้การงานยังคงมีปัญหาอยู่สักหน่อยนะคะ ยังคงได้จัดการนั่นจัดการนี่อยู่ค่ะ ได้รับผิดชอบเยอะแยะไปหมดอยู่นะคะ ช่วงต้นๆเดือนนั่นแหละค่ะวันที่หนึ่งถึงแปดมิถุนายนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีเรื่องให้ได้คิดให้ได้ทำอยู่เยอะไปหมดค่ะ พอสมควรอยู่นะคะ เป็นช่วงที่ชาวธนูควรอยู่นิ่งๆ ชิลๆ สบายๆ ไปก่อนนะคะ อย่าไปกังวลอะไรกับมากกับชีวิตเลยนะคะ จะเสียเสียมากกว่าค่ะ อย่าคาดหวังอะไรมากกับสิ่งที่ทำอยู่นะคะ พอเข้าวันที่ เก้าถึงสิบสี่ มิถุนายนนะคะ พอช่วงนี้ความสำเร็จต่างๆ นานาทั้งหลายแหล่ละค่ะจะเริ่มมีเข้ามาชีวิตก็จะมีการคอนโทรลได้มากขึ้นค่ะ หลายสิ่งหลายด้านดีขึ้นมากแล้วนะคะ การเจรจาการติดต่อการดีลงานเริ่มจะเดินหน้าได้มากขึ้นค่ะ ได้รับโชคดีจากงานเก่าๆงานเดิมๆค่ะ การทำงานเก่าที่พักเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ปัดฝุ่นขึ้นมาทำใหม่อีกครั้งค่ะ แล้วจะทำได้และสำเร็จในช่วงจังหวะนี้ด้วยนะคะ จะได้รับการช่วยเหลือผลักดันเป็นอย่างดีกับคนใกล้ตัวคนรอบๆข้าง โดยเฉพาะงานต่างๆ งานค้างานขายนะคะ จะเริ่มทยอยกลับเข้ามาปกติและจะไปต่อได้แล้วค่ะ วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ช่วงนี้จะมีความโชคดีที่จะเกิดขึ้นจากคนอื่นหยิบยื่นเข้ามาให้ค่ะ ให้ความช่วยเหลือเช่นเพื่อน แฟน คนรัก สามีภรรยา ต่างเพศก็เป็นไปได้นะคะ เป็นคนทางไกลค่ะ คนที่มีอายุแตกต่างจากคุณนั่นล่ะค่ะ หรือคนที่รู้จักกันมานานมากแล้วล่ะค่ะ ในช่วงจังหวะหนึ่งจะเข้ามาช่วยเหลือคุณค่ะ หยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ มิถุนายนนะคะ ช่วงนี้การงานอะไรก็ตาม หากคิดที่จะขยับขยายบางสิ่งบางอย่างในช่วงจังหวะนี้นะคะ ให้ชะลอไว้ก่อนค่ะ จะไม่พร้อมหลายๆด้านนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ ความคิดไอเดียใหม่ๆนะคะ พักก่อนค่ะ ประคับประคองไปให้ได้ก่อนในเดือนนี้ค่ะ ช่วงนี้อาศัยเพื่อนฝูงเข้าไว้นะคะ เรื่องของบุตรหลานบริวารนะคะ ก็มีเรื่องให้คิดมากอยู่ในช่วงนี้อยู่นะคะ เป็นเรื่องที่ต้องปวดหัวอยู่ค่ะ อีกเรื่องนะคะ ลูกน้องบริวารช่วงนี้ก็ไม่ต้องรับเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ จะเป็นการดีต่อคุณมากกว่าค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันนะคะ ช่วงวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ช่วงแรกๆของเดือน การเงินมีไหลเข้ามาดีอยู่ค่ะ แต่รายจ่ายก็มีเยอะมาให้จ่ายไปเช่นกันค่ะ แต่ก็จัดสรรได้ดีอยู่นะคะ ชาวธนู มาช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ช่วงปักหลังของเดือนแล้วนะคะ การเงินมีเข้ามาดีมากๆค่ะ มาจากหลากหลายช่องทางค่ะ โดยเฉพาะผู้ที่มีแหล่งทำงานทำรายได้ตั้งแต่สองแหล่งขึ้นไปนะคะ จะเด่นมากๆเลยค่ะ แต่รายจ่ายก็เยอะเช่นกันอยู่นะคะ ช่วงจังหวะนี้นะคะ ให้ชะลองานใหม่ไว้ก่อนค่ะ ไม่ควรลงทุนอะไรเลยนะคะ ช่วงนี้ การเงินชาวธนูไม่ได้ติดขัดอะไรหรอกค่ะ รายรับรายได้เข้ามาตลอดทั้งเดือนนั่นแหละค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ได้เข้ามาแล้วก็จ่ายออกไปนะคะ ชาวธนูเอาอยู่นะคะ รายจ่ายที่นัดเอาไว้กับรายจ่ายทั่วไปนั่นแหละค่ะ โปรเจกต์ใหม่ๆอะไรก็ตามที่คิดเอาไว้ไม่ควรลงทุนในช่วงจังหวะนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นงานเก่าๆที่ทำอยู่แล้ว ทำตามแผนการที่วางเอาไว้ได้เลยค่ะ ตามเป้าหมายได้เลยนะคะ แต่อย่าให้เงินเกินงบหรือได้ลงทุนเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็เอาเป็นว่าการเงินมีเงินสำรองไว้จะดีมากกว่าค่ะ เผื่อค่าใช้จ่ายไว้ด้วยนะคะ อย่าใช้เงินจนเพลินแล้วจะจนใจเองแล้วละกันนะคะ มาต่อกันที่ความรักกันค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้ว ด้านคนมีคู่แล้วนะคะ ยังคงรักหอมหวานกันดีอยู่ค่ะ คู่ครองเองก็ยังเกื้อหนุนกันอยู่ดีตลอดนั่นละค่ะ แต่ว่ายังมีความห่างเหินกันอยู่นั่นละค่ะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ บ้างก็อยู่คนละที่กันค่ะ บ้างก็อยู่ด้วยกันแต่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันนะคะ ไม่มีเวลาแม้แต่คุยกันด้วยค่ะ ต่างคนต่างทำงานทำหน้าที่ของใครของมันนะคะ สิ่งที่ต้องแนะนำค่ะ พยายามแบ่งเวลาให้เวลากับคู่ครองคุยกันบ้าง เพิ่มความหวานกันบ้างนะคะ อย่าให้มีช่องว่างระหว่างกันและกันนะคะ จะมีมือที่สามแทรกกลางเข้ามาได้ค่ะ จะเกิดปัญหาเอาได้ง่ายๆ เกิดประเด็นลาม่าขึ้นมาไม่จบไม่สิ้นเลยนะคะ คุยกันค่ะ จ้าจ๋าค้าขาเข้าไว้ค่ะ พูดกันให้มากๆเข้าไว้นะคะ เขาคือคนสำคัญของคุณเลยนะคะ สถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน ก็อย่าไปใส่อารมณ์กับเขานะคะ เตือนไว้เลยค่ะ ชาวธนู มาต่อกันที่คนโสดกันค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ ความรักรักใคร่ๆ มีคนเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ถือว่าเป็นคนหน้าตาดีเลยล่ะค่ะ กระเป๋าหนักมาก เพอร์เฟกต์เลยล่ะค่ะ มองมองดูแล้วว่าเดือนนี้ควรจะอยู่นิ่งๆเฉยๆสบายๆดีกว่านะคะ ถ้าจะมีจริงๆจะเหนื่อยค่ะ แข่งขันกันเยอะพอสมควรอยู่นะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ หนึ่งถึงแปด มิถุนายนนะคะ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ มีความคิดเครียดๆเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารอยู่นั่นละค่ะ ให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ทานอาหารให้ตรงเวลาจะเป็นโรคกระเพาะได้ง่ายๆนะคะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยค่ะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรนะคะ สรุปประเด็นกันค่ะ ชาวธนูคะ จะทำการทำงานอะไรนะคะ ก็ขอให้ใจแข็งๆเข้าไว้ค่ะ ให้มองข้างหน้าเข้าไว้นะคะ ภาพรวมสำคัญสุดค่ะ อย่าท้ออย่าถอยกับบททดสอบที่เข้ามาเพียบๆเลยนะคะ สถานการณ์ขึ้นขึ้นลงลงพยายามใส่ใจมีอะไรก็เข้าไปหาที่ปรึกษาค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่คู่ครองคนรักนั่นแหละค่ะ ทีมงานของคุณนั่นแหละค่ะ จะได้รับคำแนะนำดีๆจากเขาเหล่านั้นอยู่นะคะตั้งจิตตั้งใจลุยนะคะ อย่าไปหวั่นไหวค่ะ ทำในสิ่งที่ควรจะทำค่ะ อย่าสร้างศัตรูนะคะ ทุกอย่างจะสมบูรณ์เองค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีธนูที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้ากันค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิด ช่วงนี้ถึงจะฉีดวัคซีนแล้ว แต่เราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะ ทุกๆที่ยังแดงอยู่นะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เวลาจะออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยค่ะ เวลารับประทานอาหารล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ